ใครปวดท้องประจำเดือนเหมือนกันบ้างยกมือหน่อยค่ะ วันนี้มาดู เจ็ด วิธีเอาตัวรอดง่ายๆจากการปวดท้องประจำเดือนค่ะ ประคบร้อนบริเวณท้องล่าง วิธีที่คลาสสิกที่สุดก็คือการประคบร้อนค่ะ ใช้ถุงน้ำร้อนแปะแผ่นร้อน หรือการวางขวดน้ำอุ่นบริเวณท้องล่าง ช่วยคลายกล้ามเนื้อมดลูกลดการหดเกร็ง ลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ งดงานหนักพยายามนอนหลับให้ดี ท่านอนงอขาเล็กน้อยช่วยลดแรงกดที่ท้องน้อยได้ค่ะ ยืดเส้นหรือว่าโยคะเบาๆ ท่าโยคะบางท่าเนี่ยจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เช่นท่าเด็ก ท่าผีเสื้อ เดินช้าๆ หรือว่าขยับตัวเบาๆก็ช่วยได้ค่ะ ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำสมุนไพร เช่น น้ำขิงอุ่น น้ำใบเตย น้ำตะไคร้ หรือว่าน้ำอุ่นธรรมดา ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ลดการหดเกร็งค่ะ กินยาแก้ปวดค่ะ ควรใช้เฉพาะเมื่อจำเป็นหรือตามแพทย์แนะนำนะคะ กินของหวานหรือแมกนีเซียม ดาร์กช็อกโกแลต หรืออาหารที่มีแมกนีเซียม เช่นเมล็ดฟักทอง ถั่ว หรือว่าอะโวคาโด จะช่วยลดอาการตึงเครียดของกล้ามเนื้อได้ค่ะ สุดท้ายก็คือการอาบน้ำอุ่นค่ะ ช่วยให้ผ่อนคลายโดยรวมลดอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อ และสุดท้ายก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งต่อไปนี้ค่ะ กาแฟ ชา น้ำอัดลม เพราะคาเฟอีนเนี่ยจะไปกระตุ้นการหดเกร็ง อาหารเค็มมันจัดทำให้บวมน้ำแล้วก็ปวดมากขึ้น ลดความเครียดเพราะจะทำให้ปวดมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าปวดรุนแรงใช้วิธีเหล่านี้ไม่ช่วยกินยาก็ไม่ช่วย แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอค่ะ